สวัสดีครับ กับผมนายเจษฎาแพงแสงไพศาล ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ขอเชิญพี่น้องชาวชัยภูมิออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิแทนตำแหน่งที่ว่าง และการเลือกตั้งในครั้งนี้ไม่สามารถเลือกตั้งล่วงหน้าได้ การเลือกตั้งที่จะถึงนี้คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ เขตอำเภอแก้งคร้อเขตเลือกตั้งที่ 2 ในวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคม 2569 ย้ำ ในวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคม 2569 และการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมือง เขตเลือกตั้งที่ 2 และอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เขตเลือกตั้งที่ 3 แทนตำแหน่งที่ว่าง และได้รับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืม ในวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 ตั้งแต่เวลา 8.00 น. ถึง 17.00 น. ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ เตรียมบัตรประชาชน ตรวจสอบสิทธิ์เข้าคูหากากบาท เลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ร่วมเป็นหนึ่ง พลังขับเคลื่อนประชาธิปไตยในท้องถิ่น สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง